ค่ะเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ Facebook ทุกคนนะคะ วันนี้น้อยหน่าจะพามาเขย่าแต่ไม่ได้เขย่าขนมนะคะ ดูกันให้ดีว่าเขย่าอะไร ดูนะ ทายให้ผมด้วย ดูทันเปล่า มันคือแทนโลชั่นมหานั่นเอง ที่วันนี้มาพูดถึงเรื่องโลชั่นมหานะคะ เพราะว่า ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลย แล้วก็แดดแรงมาก ก็จะมาพูดถึงเพราะว่าโลชั่นตัวนี้ มีกันแดดด้วย แล้วก็ ดีด้วย บำรุงผิวขาวด้วยในตัวเดียว ไม่ต้องเปลืองซื้อหลายอย่างเลยนะคะ ที่แนะนำตัวนี้เลย เพราะว่าอะไร ทาง่าย มีกลิ่นหอม มีกลิ่นหอมมากเนี่ย ใช้จะหมดแล้ว หอมจริงๆ แล้วทีเนี้ยเนื้อแบบว่าทาแล้วแบบไม่เป็นคราบนะคะ เพราะว่า ทาแล้วแห้งเลย ออกจากบ้านได้เลย ไม่ต้องรอให้แห้งชอบตัวนี้มากเลย เพราะว่าปกติเป็นคนที่ขับรถไปโรงเรียนทุกวันนะคะ ขับรถไปโรงเรียนทุกวันแล้วก็ตากแดด แดดเผา เป็นคนที่ไวต่อแดดมากๆเลย เมื่อก่อนนี้ พยายามหาผลิตภัณฑ์หลายอย่างเลยนะคะ ที่ทำให้ผิวเราคืนกลับคืนมาแล้วก็ขาวขึ้น แต่ พอมาเจอตัวนี้ ยาสดามหาโกไว UV นะคะ ที่เจอตัวนี้เพราะว่าอะไร ไปเล่นเกมที่แฟนเพจของ Beltrio Facebook ของ Beltrio นะคะ แล้วทีเนี้ยตอบคำถามถูก เราได้รางวัลทาง Beltrio ก็เลยส่งผลิตภัณฑ์ของยาสดามาให้ จะบอกว่าใช้ดีทุกตัวเลย แต่ที่มาแนะนำตอนนี้ก่อนก็คือตัวนี้ เพราะว่าเป็น โลชั่นบำรุงผิวขาว ทาง่าย แล้วก็ ที่แนะนำเลยนะ ราคาไม่แพงด้วย จะบอก ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ที่ ใช้เป็นประจำเลย เพราะว่า ขาวเร็ว ขาวเร็วจริงๆ ไม่งั้นไม่พูดซ้ำหรอกนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่ามันไม่ขาวอย่างเงี้ย จะไม่ใช้ต่อเลย แต่ตัวเนี้ย จะบอกว่ากันแดดได้ดีมากด้วย ผิวไม่ค่อยคล้ำขึ้นนะคะ เพราะว่า เขามีกันแดดแล้วก็ ไม่เหนียวเหนอะนะ ก็เลยชอบเป็นพิเศษ แล้วก็ทาได้ตอนกลางคืนด้วยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะตอนกลางวัน ค่ะ ตัวนี้เลย เนี่ยทาแล้วขาวมากเลย บำรุงผิวขาวมากเลย เห็นเส้นเลือดเลยป่ะ ขาวก็น่าอีกอะ ตัวนี้นะคะ ไม่แพงเลย เป็นของ Beltrio Beltrio เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ดังใจต้องการ เคยได้ยินไหมอ่ะ ที่บอกอย่างนั้นเพราะว่า Beltrio นะคะ มีผลิตภัณฑ์มากมายเลยในเครือก็คือ ไม่ว่าจะเป็น อาหารเสริมหรืออะไรที่ใช้หลายๆตัวที่อยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากเลย ใช้แล้วไม่ผิดหวัง ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook ของ Beltrio หรือโทรเลยที่ 085-075-2474 2474 085-075-2474 นะคะ อย่าลืม จะบอกว่าถ้าอยากขาวเร็วรีบใช้นะ อ่านให้ฟังอีกที ยาสดา มหาดโกไว้ยูวีมหาดทำให้ขาวจริงนะ เนี่ย ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย